สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
ใหม่ GPX Legend 250 Twin Mark III The Legend Forever.
สวัสดีครับ พบกับรายการ GreatBiker Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการ New Color Drone 4 Valve 2023 อิสระแห่งการขับเคลื่อนของยานยนต์ที่มีดีไซน์เพื่อให้คุณได้ปลดปล่อยตัวตนในทุกมิติของการขับขี่ โดยโฉมใหม่ของสี Midnight Blue ช่วยเพิ่มความมั่นใจ โดยรูปทรงเท่ สปอร์ตโฉบเฉี่ยว ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 4 วาล์วเข้มเท่สุดเร้าใจ พร้อมมอบประสบการณ์ที่ตอบสนองความมันในทุกเส้นทาง สกูตเตอร์พันธุ์สปอร์ตสะกดทุกสายตาด้วยอิสระแห่งการดีไซน์ รุ่น Standard จะมีราคาแนะนำอยู่ที่ 77,500 บาท และรุ่น Keyless จะมีราคาแนะนำอยู่ที่เพียง 79,500 บาทเท่านั้น เอาละครับ กลับเข้ามาสู่หัวข้อที่เราจะมา talk กันในครั้งนี้นะครับ New Honda SS 125 Vetro นะครับ ได้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่นำเสนอรูปแบบของสกูตเตอร์สไตล์ย้อนยุค ที่ใช้พื้นฐานมาจาก SS 125i ซึ่งปัจจุบันนะครับทำตลาดในหลาย ๆ ประเทศในเอเชีย รวมไปถึงโซนยุโรปด้วยนั่นเอง อย่างไรก็ตามครับ กลุ่มผลิตภัณฑ์ SS ของ Honda อาจจะถือว่าไม่ได้เป็นที่นิยมแพร่หลายมากนัก เท่ากับตระกูลอย่าง ADV PCX หรือว่า Forza แต่ถ้าให้มองลึกลงไปถึงยอดการจำหน่ายกลุ่มผลิตภัณฑ์นี้นะครับ กับสร้างรายได้และก็ยอดขายที่ทะลุถึง 1 ล้านคันทั่วโลกครับ ตลอดอายุ 38 ปีของรถรุ่นนี้นั่นเอง New Honda SS 125 Vetro นะครับ ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของ SS 125i อย่างที่เกริ่นไปครับ โดยมีเครื่องยนต์แบบ ESP Plus ขนาด 125 cc เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับที่ติดตั้งและก็เป็นหัวใจหลักของ PCX 125 นั่นเอง โดยเจ้า Vetro นะครับ เป็นรุ่นใหม่ที่ถูกผลิตในโรงงาน Atessa ของ Honda อิตาลีนะครับ จึงไม่แปลกใจที่ตัวรถจะมีกลิ่นอายที่ชัดเจนของสกูตเตอร์สไตล์ยุโรปนั่นเอง โดยที่ตัวเครื่องยนต์นั้นนะครับจะมีกำลังสูงสุด 13 แรงม้า และก็มีฟังก์ชันอย่าง Idling Stop นะครับที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้เชื้อเพลิง ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่ง SS 125i ยังใช้ระบบ HSTC ครับที่ช่วยเพิ่มคุณสมบัติในการยึดเกาะถนนในทุกสภาพนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นไฟ LED และหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ดิจิตอลนั่นเอง และก็อีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นนะครับก็คือตัวถังสีเขียวโปร่งแสง ซึ่งไม่ได้ทาสีจริงๆนะครับ โดยจะมาจากผลลัพธ์ของกระบวนการผลิตก็คือเอฟเฟกต์คล้ายกับกระจกสีเขียวนั่นเอง ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ Vetro ที่เป็นภาษาอิตาลีครับสามารถแปลได้ว่าแก้ว ซึ่งกระบวนการทำสีตัวถังแบบนี้นะครับเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ลดลงถึงร้อยละ 9.5 นะครับ ตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผลิตจากการอ้างอิงของทางค่าย Honda นั่นเอง นอกจากการเปิดตัว New Honda SS 125 Vetro นะครับ ทางค่ายยังมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์จากกลุ่มเดียวกัน โดยประกอบไปด้วย SS 350i SS 125i SS 150 และ SS Mode 125 ครับ โดยแต่ละรุ่นนั้นจะมีความแตกต่างกันในด้านของขุมกำลัง แต่ทั้งหมดจะมีสไตล์ที่ใกล้เคียงกันก็คือ ยึดเอาแนวทางของสกูตเตอร์แบบย้อนยุค มาปรับใช้ให้เกิดรถในรูปแบบใหม่ที่พัฒนาบนแพลตฟอร์มที่ทันสมัยให้เข้ากับยุคนี้ได้อย่างลงตัวนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge นะครับ ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการครับ และพบกับรายการ GreatBiker Talk กันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
ใหม่ GPX Regent 250 Twin Mark III The Regent Forever.